อีกแล้วครับสูตรเดิมครับสูตรเดิมครับ หมูนะครับ ทั้งคอหมูย่างทั้ง กระดูกซี่โครงนะครับแล้วก็ ไส้อ่อนนะครับ ใส่รอบๆไปเลยนะครับ นี่ไฟกำลังแรงเลยนะฮะ เตาประมาณนี้นะครับ เจาะแล้วก็วางเตาไปเลยนะครับเจาะตูดเนี่ยครับดูครับดู นี่ รอบวงนะครับ15 นาทีเท่านั้น พร้อมปิดฝาครับอีกสักครู่นะครับ15 นาที ได้กินแบบสวยๆนะครับ ไม่ต้องรอนานเสียเวลาเสียอารมณ์ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าด้วย นานๆคอยมาแง้มฝาตอนนี้ปิดฝาสนิทก่อนนะครับ ฝาเดิมนะครับไม่ได้บูรณะเลยนะครับ ดินเหมือนเดิมนะครับ ขออภัยอีกครั้งนะครับ งบยังไม่มีใช้เตาเก่าไปก่อน10 นาทีผ่านไปนะครับ สวยไหม ธรรมดาย่างไส้อ่อนเนี่ยต้องนั่งเฝ้านะครับ ตอนนี้ไม่ต้องนั่งนะ เห็นไหมสวยงามไหมครับรอบเตา10 นาทีเองนะครับ10 นาที สุดปังครับสุดปังโอเคนะครับปิดฝาไว้ก่อน นาทีจริงๆครับ สวยสวย สวยงามมาก เตานี้เหมาะสำหรับ หมูมันๆนะครับไม่ต้องกลัวไฟลุกเลย น้ำมันมันก็จะหยดไปข้างๆนะครับหยดไปข้างๆนั่นไง ชัดเจนครับสีดู สวยน่ากินครับ แป๊บเดียว รอบสอง15 นาทีเหมือนกันนะครับ
ดิมเลย
น้ำ
เมื่อวานแล้วนะ แต่พี่เพิ่งมาเห็นเมื่อตอนบ่ายๆเลย
ดูดิ ทีเด็ดครับพี่น้อง สูตรนี้จัดเลยนะครับ ถึงจะเตาจะเก่าแต่ก็เร้าใจ ย่างที่ไร อร่อยทุกครั้ง นี่คนหมักนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็ดูคนหมักเอานะครับ ไซส์นี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ทีมงานร้านเบาะนะครับ ชุดที่สองนะครับ สวยงาม ดูไส้อ่อนสิครับ โอ้โห โอ้หนามอ่ะ หนามอย่างสวยอ่ะ หนึบๆเลยครับอุ้มตีนหมีก็ไม่ใช่ยางนอกรถยนต์ <laughs> โอ้ทำไม่ได้ต้มเลยเสร็จเลยนะครับเคี้ยวยางนอกครับ สวยงาม10 นาทีผ่านไปนะครับ10 นาทีผ่านไป ดูหนามดูหนาม สวยงามสวยงาม เหลืออีกนิดนึง ให้ มันออกแดงอีกนิดนึงปิดฝาไว้ก่อน เติมครับเติม เนื้อครับ โอ้ หนามหนามหนามวันนี้ย่างหนามดูนะครับ แต่ต้องต้มก่อนนะครับ เหนียวอย่างกับนะอย่างกับยางนอกรถยนต์เลยครับ เนี่ยตัวเนี้ย ต้มไปแล้ว1 ชั่วโมง ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยครับทีเด็ดนะครับวันนี้
ไม่ร้อนไม่ร้อนไปกินเลยกินเลย ไป
ดูนะครับดูสีสันนะครับ สวยงามไม่มีกลิ่นควันด้วยนะครับนี่ดูเตาไม่มีควันด้วยนะครับ เบาเบาเบาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวกินไม่ทัน นี่ฝั่งนี้ เอาออกเลยดิเดี๋ยว